ที่หลวงตาเคยบอกว่าทำบุญชาติเดียว แต่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เป็นอสงไขยนี่ก็ทำกันยังไงครับหลวงตา
กรรมฐานไง กรรมคือการกระทำฐานก็คือจิต คือการฝึกจิตนะคือการสวดมนต์ภาวนาเนี่ยนะถ้าไม่มีฐานนะ เราไปสร้างบารมีอย่างอื่นไม่ได้หรอกฮะ ถ้าเรามีฐานนะฮะ เราจะ ทำได้ตลอดตลอดไปนะฮะ ไม่ใช่อสงไขยเดียว ตลอดไปจนกว่าเราจะสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาเพราะฉะนั้น ท่านหลวงปู่ท่านบอก เองต้องฝึกกรรมฐานก่อน ฝึกฐานให้มันแน่นก่อน ถ้าเองไม่มีฐานนะ เองจะไปเรียนอะไรได้ ฝึกอะไรไม่ได้หรอกฮะ พลาดท่านบอกมันจะพลาด เพราะฐานไม่แน่น พลาดนะ เพราะฉะนั้นท่านให้ฝึกกรรมฐานก่อน ไม่ให้ทำอย่างอื่น ไม่ให้ทำอย่างอื่นก่อน ถ้าทำก่อนนะ มีโอกาสพลาดได้ มาก ถ้าเรามีฐานเนี่ย สวดมนต์ภาวนาอย่างที่ท่านแนะนำนะ มันสวดมนต์มันแผ่เมตตา มันเปลี่ยนอารมณ์หมายถึงมันบันทึก บันทึกบุญนั่นนะ บุญบันทึกได้ตลอดเวลานะฮะ จากตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเรามองเห็นเราก็เป็นบุญแล้วฮะ ตาหูได้ยินเสียงก็ได้บุญนะฮะ คิดเป็นมุมบวกนะคือบุญ ถ้าทำได้ก็ชีวิตหนึ่งเนี่ย ก็ร้อยปีประมาณนะฮะ <laughs> อาจจะไม่ถึง มีน้อยคนที่จะถึง ประมาณเจ็ดสิบหกสิบ เก้าสิบ แปดสิบ วันหนึ่งยี่สิบชั่วโมง เราบันทึกบุญได้มากเท่าไหร่ เราบันทึกเรื่องทางโลกมากเท่าไหร่ อารมณ์ทางโลกอารมณ์ทางบุญ มีมากน้อยเท่าไหร่ ถ้านักปฏิบัตินักสร้างบารมีเขาจะพิจารณานะฮะ การพิจารณาทุกวันเนี่ย ฐานมันจะแน่น ไวมาก เพราะเราเรา เราหาความบกพร่องของเราได้ ฐานนี่สำคัญนะฮะ บางคนไปทำอย่างอื่นนะ บางคนอาจจะเอายอด บางคนเกิดมา พระท่านพูดถึงเรื่องไม่เกิด แต่ไม่เข้าใจเรื่องฐานของตัวเอง พอทำได้ไปสักพัก ไม่มีฐานก็เลิก ก็เบื่อ ไม่มีฐานเพราะฉะนั้น ทำอะไรก็ช่างหรอกครับว่าถ้าฐานไม่แน่นนะ ไปไม่ได้หรอก เราพิจารณาตัวเราวันนี้อารมณ์มันไปทางไหนเป็นส่วนใหญ่ ทางโลก มีมากกว่า ทางธรรมไหม ถ้ามันมากกว่าแสดงว่าขาดทุนแล้วล่ะ ไม่ใช่นัก สร้างกำลังนะฮะ ไม่ใช่นักสร้างฐาน ท่านจึงสอนหลวงตาว่าเองต้องฝึก ตลอดชีวิต ห้ามหยุด ตราบใดที่ยัง มีลมหายใจอยู่ ตราบใดที่เองกินอยู่ เองต้องฝึกตลอดเวลาที่เองนึกได้ ใช้อิริยาบถที่มีอยู่คือยืนเดินนั่งนอน นอนเองก็ต้องสวดให้หลับ ตื่นนอน ไม่ต้องทำอะไรก่อนอันดับแรกก็คือ บริกรรม ก็คือสวดมนต์ ก็คือภาวนา ก็คือน้อมจิตไปในทาง บันทึกบุญ ท่านจึงบอกให้ จิตเองห้ามไปไหน อยู่ที่พระ อยู่ที่บทสวด อยู่ที่ข้า คืออยู่ที่หลวงพ่อ ให้อยู่แถวๆเนี้ยอย่าให้มันไปไหน ถ้ามันไปก็ดึงมันมา ทำไมต้องให้มันอยู่ตรงนั้น เพราะตรงนั้นเป็นเป็นขุมพลังงานท่านบอก เองอยากรู้อะไรเองก็ถามพระได้ ใช้ความรู้สึกได้ เองอยากรู้เรื่องทางโลกและทางธรรม ใช้พระ ใช้บทสวดมนต์ น้อมไปที่พระน้อมไปที่บทสวดมนต์น้อมไปที่รูปของท่าน เพราะ เพราะทั้งหมดเนี่ย มันเป็นสื่อ มันเป็นสื่อของท่านหมายถึงมันเป็นพลังงานของท่าน มันเป็นบารมีของท่าน